มี My Diary วันนี้ขอเสนอตอนย้อนไทม์ไลน์โควิด สิบเก้า จากจุดเริ่มต้นถึงปัจจุบันฉบับย่อ คำเตือนนะครับ ออกตัวก่อนนะครับว่าข้าพเจ้าไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ เพียงแค่อยากรวบรวมเหตุการณ์ต่างๆในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาหลังจากเชื้อโควิด สิบเก้า ระบาด เพื่อมาสรุปให้กระชับที่สุด ข้อมูลอาจมีความผิดพลาดและตกหล่นนะครับ ทุกท่านสามารถคอมเมนต์ได้ตลอดเวลาเลย แต่ถ้าเกิดชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยสามสิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายงานพบผู้ป่วยติดเชื้อรายแรกจากประเทศจีน เป็นโรคปอดอักเสบที่ไม่ทราบสาเหตุเป็นครั้งแรกในเมืองอู่ฮั่น เมืองเอกของมณฑลหูเป่ยทางตอนกลางของประเทศจีน เดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบสอง มกราคม กระทรวงสาธารณสุขยืนยันพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยครั้งแรก เป็นหญิงชาวจีนวัย หกสิบเอ็ด ปี เดินทางมาจากอู่ฮั่น ซึ่งตอนนั้นโควิด สิบเก้า ยังไม่มีชื่อประกาศอย่างเป็นทางการ ยี่สิบสาม มกราคม ประกาศปิดเมืองอู่ฮั่น ประเทศจีน สามสิบเอ็ด มกราคม พบผู้ป่วยคนไทยรายแรกที่ไม่ได้กลับจากต่างประเทศ เป็นคนขับรถแท็กซี่ มีประวัติรับผู้โดยสารชาวจีนจบเดือนมกราคม ประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงเป็นอันดับต้นๆจาก สามสิบ ประเทศที่มีความเสี่ยงโควิด เพราะประเทศไทยรับนักเดินทางจากจีนเป็นอันดับหนึ่งที่เข้ามามากกว่า หนึ่ง ล้านคนช่วงมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นไม่นานไทยก็กลายเป็นประเทศที่พบผู้ติดเชื้อโควิด และเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากอันดับสองรองจากจีน เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามสี่ กุมภาพันธ์ รับคนไทย หนึ่งร้อยสามสิบแปด คนกลับจากอู่ฮั่น โดยได้พาไปกักตัวและเฝ้าระวังที่อาคารรับรองกองทัพเรือ สิบสอง กุมภาพันธ์ ดับเบิลยู เอช โอ หรือ World Health Organization กำหนดชื่ออย่างเป็นทางการของโควิด สิบเก้า ย่อมาจาก Coronavirus Disease Starting in สองพันสิบเก้า วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ กระทรวงสาธารณสุขประกาศให้โควิด สิบเก้า เป็นโรคติดต่ออันตรายเมื่อจบเดือนกุมภาพันธ์เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนไทยมากขึ้น จากการที่กระทรวงสาธารณสุขและกรมควบคุมโรคออกมาให้ความรู้เรื่องการป้องกันตัวเองจากโควิด สิบเก้า ทำให้หน้ากากอนามัยและเจลล้างมือกลายเป็นของจำเป็นที่ต้องพกพาติดตัวไว้เสมอเวลาออกจากบ้าน เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ หนึ่ง มีนาคม มีผู้เสียชีวิตรายแรกในประเทศไทยเป็นชาวไทยวัย สามสิบห้า ปี วันที่ สาม มีนาคม แรงงานไทยจากเกาหลีใต้เดินทางกลับไทยวันที่ หก มีนาคม เหตุการณ์สนามมวย ซึ่งสุดท้ายแล้วกลายเป็น super spreader วันที่ เก้า มีนาคม เหตุการณ์สถานบันเทิงย่านทองหล่อ เป็น super spreader เช่นกัน สิบเอ็ด มีนาคม ดับเบิลยู เอช โอ ประกาศให้โรคโควิด สิบเก้า เป็น pandemic ซึ่งถือว่าเป็นโรคระบาดที่แพร่กระจายในวงกว้างไปทั่วโลก และยากต่อการควบคุม วันที่ สิบสอง มีนาคม ประกาศจัดตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ทำเนียบรัฐบาลวันที่ สิบห้า มีนาคม ในวันนี้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเกิน หนึ่งร้อย คน วันที่ สิบหก มีนาคม ประกาศยกเลิกวันสงกรานต์ วันที่ สิบแปด มีนาคม ปิดโรงภาพยนตร์ สนามกีฬา อาบอบนวด สถานบริการ วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม กรุงเทพมหานครสั่งปิดห้างร้านและห้างสรรพสินค้าทำให้คนเริ่มเดินทางกลับต่างจังหวัดมากขึ้น วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ประกาศบังคับใช้พรกสถานการณ์ฉุกเฉิน โดยมีใจความสำคัญว่า หนึ่ง ห้ามไม่ให้มีการชุมนุม สอง ห้ามแชร์ข้อมูลที่บิดเบือนข้อเท็จจริง สาม เตรียมสถานพยาบาลรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินและการกักตัว สิบสี่ วัน สี่ รณรงค์ลดการเดินทางของประชาชนเพื่อลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งจากพรกฉุกเฉินนี้ทำให้เกิดเป็นแคมเปญอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติขึ้น และได้มีการจัดตั้งสบค หรือศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งจะคอยรายงานสถานการณ์ของโควิดในทุกๆวัน และในวันนี้มีผู้ติดเชื้อเกิน หนึ่งพัน ราย เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ สอง เมษายน ประกาศเคอร์ฟิวเริ่ม สาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยห้ามทุกคนออกจากที่พักอาศัยในเวลา สี่ทุ่มจนถึงตีสี่ของอีกวัน วันที่ สาม เมษายน ประกาศห้ามอากาศยานทำการบินเข้าสู่ประเทศไทยชั่วคราว ฉบับที่ หนึ่ง ห้ามตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายน ถึง หก เมษายน วันที่ หก เมษายน ประกาศห้ามอากาศยานทำการบินเข้าสู่ประเทศไทยชั่วคราว ฉบับที่ สอง ห้ามบินตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายน ถึง สิบแปด เมษายน วันที่ สิบสอง เมษายน ประกาศห้ามจำหน่ายสุราชั่วคราว วันที่ สิบห้า เมษายน ประกาศห้ามอากาศยานทำการบินเข้าสู่ประเทศไทยชั่วคราวฉบับที่ สาม โดยคราวนี้จะห้ามตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน จนถึง สามสิบ เมษายน วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ประกาศห้ามอากาศยานทำการบินเข้าสู่ประเทศไทยชั่วคราวฉบับที่ สี่ โดยคราวนี้จะห้ามตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ขยายเวลาพรกฉุกเฉินออกไปอีก หนึ่ง เดือน เป็นวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงเดือนเมษายน ประเทศไทยมีแนวโน้มการหยุดยั้งการระบาดโควิด สิบเก้า ที่ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยช่วงต้นเดือนเรามีผู้ติดเชื้อวันละประมาณ หนึ่งร้อย คน แต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน เรามีผู้ติดเชื้อใหม่ต่ำกว่า ห้าสิบ คนต่อวัน และวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน เราสามารถควบคุมผู้ติดเชื้อใหม่จนเหลือต่ำกว่า สิบ คนต่อวันได้ เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ สาม พฤษภาคม ได้มีมาตรการผ่อนปรนระยะที่ หนึ่ง เริ่มมีผลบังคับใช้ โดยกิจกรรมและธุรกิจที่เปิดได้มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตลาด ตลาดสด ตลาดนัด ตลาดน้ำ ตลาดคนเดิน สามารถเปิดได้ สอง ร้านจำหน่ายอาหารขนาดไม่เกิน สอง คูหาที่ตั้งอยู่บริเวณนอกห้าง ริมทาง หาบเร่ สามารถเปิดบริการได้ แต่ต้องมีการจัดให้มี Social Distancing ในระยะ หนึ่งจุดห้า เมตร และห้ามรวมกลุ่มดื่มแอลกอฮอล์ สาม กิจการค้าปลีกส่ง ซุปเปอร์มาร์เก็ต ร้านสะดวกซื้อ สามารถเปิดได้ สี่ กีฬาและสันทนาการที่ไม่เล่นเป็นทีมสามารถทำได้ ห้า ร้านเสริมสวยร้านตัดผมสามารถตัดสระไดได้ หก ร้านตัดขนสัตว์ ร้านฝากเลี้ยงสัตว์สามารถเปิดได้ ซึ่งรายละเอียดนอกเหนือจากนี้นะครับ สามารถดูได้ในลิงก์ข้างล่างได้เลยครับ วันที่ สิบสาม พฤษภาคมไม่มีผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ในประเทศเป็นครั้งแรกในรอบ หกสิบห้า วัน วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมได้มีการปล่อยมาตรการผ่อนปรนระยะที่สองเริ่มมีผลบังคับใช้โดยมีกิจกรรมและธุรกิจที่สามารถทำได้เพิ่มเติมคือ หนึ่ง นะครับเปลี่ยนเวลาเคอร์ฟิวจาก สี่ทุ่มถึงตีสี่ให้เป็น ห้าทุ่มถึงตีสี่แทน สอง ร้านอาหารในตัวอาคารและสำนักงานสามารถเปิดให้บริการได้แต่ต้องมีการเว้นระยะห่างตามที่ได้กำหนดไว้ในมาตรการ สาม ศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้าเปิดให้ใช้บริการได้แต่ต้องปิดก่อน สองทุ่ม สี่ คลินิกเวชกรรมเสริมความงามเฉพาะเรือนร่างผิวพรรณเลเซอร์ยกเว้นความงามบนใบหน้าห้ามทำ ห้า โรงยิมออกกำลังกายในร่มได้แต่ต้องไม่มีการปะทะหรือเล่นเป็นทีมไม่เกินสามคนเท่านั้นและห้ามมีผู้ชม หก ฟิตเนสทำได้แค่ free weight ห้ามรวมกลุ่มห้ามใช้ลู่วิ่งห้ามใช้จักรยานปั่นและห้ามใช้เครื่องออกกำลังอื่นๆสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยครับ เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ หนึ่ง มิถุนายนมีการประกาศใช้มาตรการผ่อนปรนระยะที่สามโดยธุรกิจและกิจกรรมที่คนให้ความสนใจก็คือ หนึ่ง ห้างสามารถเปิดบริการได้ถึง สามทุ่ม สอง โรงภาพยนตร์สามารถเปิดใช้บริการได้แต่ต้องไม่เกิน สองร้อย คนต่อ หนึ่ง โรง วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนไม่พบผู้ติดเชื้อภายในประเทศติดต่อกันเป็นวันที่ สิบเจ็ด แล้ว ซึ่งถามว่าตอนนี้ประเทศไทยปลอดเชื้อหรือยังนะครับ ยังนะครับทางหลักการระบาดวิทยาแล้วปกติจะใช้เวลา สอง เท่าของระยะเวลาฟักตัวที่ยาวที่สุดของโรค โดยโควิด สิบเก้า นั้นระยะเวลาฟักตัว สิบสี่ วัน ดังนั้น สอง เท่าก็คือ ยี่สิบแปด วันนั่นเอง หากไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ไปแล้ว ยี่สิบแปด วัน จึงจะถือว่าเป็นการเสี่ยงต่ำที่จะเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อซ้ำใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ซึ่งข้อมูลนี้อ้างอิงมาจากคำพูดของแพทย์หญิงพรรณประภายงตระกูล ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนาปี สองพันสิบเก้า และล่าสุดนะครับ วันที่ สิบสอง มิถุนายน ได้มีการออกมาตรการผ่อนปรนระยะที่ สี่ โดยจะมีผลในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ซึ่งมีรายละเอียดสำคัญดังนี้ หนึ่ง ยกเลิกเคอร์ฟิว สอง สามารถจัดอบรมสัมมนาการแสดงดนตรีคอนเสิร์ตโดยอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนด สาม สามารถบริโภคแอลกอฮอล์ในร้านอาหารโรงแรมสวนอาหารได้แล้ว แต่สิ่งที่ยังไม่อนุญาตให้เปิดบริการนะครับ ก็คือสถานบริการ สถานบันเทิง ผับ บาร์ คาราโอเกะ โรงเบียร์ และอาบอบนวด ถ้าต้องการดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยครับ จากไทม์ไลน์ที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าประเทศไทยใกล้พ้นจากการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว แต่ทุกท่านครับ สิ่งที่เราทำไปทั้งหมดจะสูญเปล่าครับ ถ้าเกิดเชื้อโควิด สิบเก้า มีการระบาดครั้งใหม่อีกรอบ ดังนั้นทุกท่านครับ อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะครับ เรายังต้องเฝ้าระวังเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้ออีกครั้ง เราต้องสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ และรักษาระยะห่างทางสังคมเหมือนที่เราเคยทำครับ เพื่อให้โควิด สิบเก้า หายไปจากประเทศไทย และเราทุกคนจะได้กลับไปใช้ชีวิตแบบปกติกันอีกครั้ง สุดท้ายนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ และอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ